เฮ้
วายา
จะเกิดถิงมาเกิด
เป็นยังไงไม่ใช่ลำอ่ะ
เกิด
โอ้ย
เสาไป
บ่ไอ
ไอนี่เศร้าบ่เป็นดอกมี
ปาติโท
เฮาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวห้อยนี่
เออ
เอาไว้ไหน
แม่ไหนผ้าห่มหนู
ของมีแค่นี้เหรอ
ของหนูไม่มีเหรอ
เอาก็อยู่อันนั้นเด้บ่ได้เอามาติ
ปาติโท
ปาติโทแล้วก็เอาของเจ้าของ
ไม่ต้องห่มอันเอาคือว่าอุ่นจนฮ้อนสุดนั่น
เอามาพี่
มันก็ต้องเอาเผื่อไว้จ้ะเพราะว่าเพชรบูรณ์เลย
เออ
ใช่มันหนาว
เออ
หนาวนะจ๊ะเพชรบูรณ์ แต่ไม่หนาวเท่าบ้านเราหรอก
เขาว่าหนาวมากด้วย
บ้านเราหนาวกว่า
เมืองหนาวซ้ำเนาะ
เออ
ไปหยอดออมสิน
โหลด เอาไปโลด
คนหน่อยมาแล้วมาหาแล้ว เราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ
ทำกองไฟ
หมดยังของจะได้ไปช่วยยก
อืมไป
เบิ่เนี่ยลูกมีแต่ผ้าห่มอีหลาล่ะ
เออ
หน่อยแท้หนาวก็ดอก
ไม่เป็นไรมันได้แต่มันอุ่นสำหรับหนู
มันอุ่นอยู่ตอนเราอยู่บนรถ
เพราะมันคือผ้าเน่าไง
เราออกนอกรถน่ะหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรได้แล้ว
โอเคได้แล้ว
ไฟมันดับแล้ว
โอเคจ้ะ เริ่มกันนะคะ
กู โอ้ยนอนก่อนนะคะกูดไนท์นะ คะ
Good night ค่ะ
นอนไปเลย
ผอ เป็นลูกผอนะแม่
อืม
ลูกผอ
อ๋อโลด
เออพอ
ผอเต็ง
เฮ้ มาจะเกิดทิ้งมาเกิด
หลอกเพ่ง
เป็นยังไงไม่เยี่ยมอ่ะโอ้ยเช้าไป
มาจะเกิดชิงมาเกิด
บ่
ไอนี่เศร้าบ่เป็นดอก
ปาติโท
เฮาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวห้อยนี่
แม่ไหนผ้าห่มหนู
ของมีแค่นี้เหรอ
ของหนูไม่มีเหรอ
เอาก็อยู่อันนั้นเด้บ่ได้เอามาติ
ปาติโท
ปาติโทแล้วก็เอาของเจ้าของ
ไม่ต้องห่มเอาคือว่าอุ่นจนฮ้อนสุดนั่น
เอามาพี่
มันก็ต้องเอาเผื่อไว้จ้ะเพราะว่าเพชรบูรณ์เลย
เออ
ใช่มันหนาว
เออ
หนาวนะจ๊ะเพชรบูรณ์ แต่ไม่หนาวเท่าบ้านเราหรอก
เขาว่าหนาวมากด้วย
บ้านเราหนาวกว่า
เมืองหนาวซ้ำเนาะ
เรา ยามหนาวขโมยขโมยจะไปหยอดออมสิน
โหลด เอาไปโหลด
แป๊บนึงนะคะ
หมดยังของจะได้ไปช่วยยก
เบิ่เนี่ยลูกมีแต่ผ้าห่มอีหลาล่ะ
หน่อยแท้หนาวก็ดอก
ไม่เป็นไรมันได้แต่มันอุ่นสำหรับเรา
มันอุ่นอยู่ตอนเราอยู่บนรถ
เพราะมันคือผ้าเน่าไง
เราออกนอกรถน่ะหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรได้แล้ว ไฟมันดับแล้ว
ฉีดจ้ะ เริ่มกันนะคะ
นอนครับ
กูดไนท์นะคะ
Good night ค่ะ
นอนไปเลย
หนูเป็นลูกผอนะแม่
อืม
ลูกผอ
อ๋อโลด
เฮ้
วายา
จะเกิดถิงมาเกิด
เป็นยังไงไม่เยี่ยลำอ่ะ